สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ จาก EP ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้เคยนำเสนอพระปิดตา รุ่นแรกของพ่อท่านขับนะครับ วัดบางขวนเหนือนะครับ ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาดูเหรียญรุ่นแรกเลยของท่านนะครับ ที่เรียกว่าเป็นเสื้อเกราะของพัทลุงเลยนะครับก็ว่าได้นะครับ เพราะมีประสบการณ์เหนียวนะครับ เหรียญรุ่นแรกเนี่ยเหรียญนี้นะครับ ท่านเมตตานะครับ จารมาให้ด้วยนะครับเพื่อน เนี่ยนะฮะ พ่อท่านขับเนี่ย ท่านชื่อว่าพระครูขันติคุณากรนะครับ ผมอยู่ที่วัดอัมพวันนะบางขวนเหนืออำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับเพื่อนๆท่านเป็นศิษย์ของอาจารย์ชุมวัดควนปิยารามนะครับ วัตถุมงคลเครื่องรางของท่านที่แบบ ฮิตๆอีกอย่างนี้ก็จะเป็น ตะกรุดสายเอวนะครับ ซึ่งท่านจะถักในวันพระนะครับ แต่วันนี้เรามาดูเหรียญรุ่นหนึ่งของท่านที่มีประสบการณ์ก่อนนะครับ เนี่ยนะครับเป็นด้านหน้านะครับเพื่อนๆจะเขียนด้านบนนะครับว่ารุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้คือรอยจานที่ท่านเมตตาจารให้กับมือท่านเลยนะครับ อยู่สองข้างหูเนี่ยนะครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็จะเขียนว่า พระครู เนี่ยนะฮะขันติคุณากรนะครับ พ่อท่านขับนะฮะ ส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นยันนะครับ แล้วก็เขียนว่า วัด อัมพวันนะฮะบางขวนเหนืออำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่แบบยังไม่ผ่านการใช้นะครับ สภาพผิวลุ่งๆเลยนะครับ สังเกตยันด้านหลังเนี่ยเหมือนเป็นยันเคลื่อนๆนิดนึงด้วยนะครับ เนี่ยนะ วัดอัมพวันนะครับ บางขวนเหนือจังหวัดพัทลุง ตรงก้นเหรียญเนี่ยจะมีรอยเว้าไปนิดนึงนะครับเพื่อนตรงนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ เว้าเข้าไปนะครับ จะไม่เป็นแบบ ไข่ทั้ง เหรียญนะครับ จะมีตรงติ่งนิดนึงนะครับ นี่นะครับด้านหน้าเหรียญนะครับเพื่อนๆ บางทีไปพบไปเจอแล้วเห็นจะได้ทราบนะครับว่า อันนี้คือแต่ว่าในเหรียญก็ค่อนข้างจะมีข้อความทั้งหมดที่บ่งบอกให้รู้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นเหรียญของพระอาจารย์พ่อท่านขับนะครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะโดยรวมของเหรียญนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ เนี่ยนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ เนี่ยนะฮะก้นเหรียญก็จะมีรอยเว้านิดนึงนะครับ หูเหรียญก็จะเจาะบินมาอย่างนี้นะครับ มีรอยเส้นวิ่งเหมือนกันนะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวมาดูด้าน รอยตัดสักนิดนะครับ นี่นะครับ รอยตัดนะครับเพื่อน นี่นะครับ ตัดครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ตัดขาดนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บของจังหวัดพัทลุงเลยนะครับเพื่อน ถ้ามีโอกาสนะครับ ลองหามาเก็บไว้นะครับแขวนใช้นะครับ ลองซูมหน้าท่านดูนะครับ นี่นะครับ คมชัดนะครับ รอยจานสวยงามนะครับ นี่นะฮะรอยจานนะครับ เหรียญที่พบก็จะมีทั้งจานและไม่จานนะครับเพื่อนๆ ก็แล้วแต่จังหวะนะครับ จะเจอแบบไหนนะครับ เป็นยันด้านหลังนะครับ เหรียญนี้รู้สึกว่าจะเป็นยันขยื่นนิดนึงนะครับเห็นไหม ขยื่นอยู่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆเบื้องต้นนะครับสำหรับเหรียญรุ่นแรกของพ่อท่านขับ วัดบางขวนเหนืออำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีวัตถุมงคลอื่นๆของท่านจะนำเสนอไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับด้วยเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับพ่อท่านขับนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ